ผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับ ผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน เลขห้าตัวตรงออก สองหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด สองหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด เลขสามตัวบนออก หนึ่งเจ็ดเจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ด เลขสองตัวบนออก เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด เลขสองตัวล่างออก หกหก หกหก ฟังอีกครั้งนะครับผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน เลขสามตัวบนออก หนึ่งเจ็ดเจ็ด เลขสองตัวบนออก เจ็ดเจ็ด เลขสองตัวล่างออก หกหก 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 ครับ รอติดตามผลหวยฮานอย วี ไอ พี เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ